ยังไงแล้วเทรนด์เนี่ยนะคะก็ต้องไปเป็น EV นะคะเทรนด์ของโลกเนี่ยค่ะยังไงก็ต้องไปเป็น EV เพียงแต่ว่าช่วงเวลาในการที่จะ transform ไปในการที่จะเปลี่ยนไปเนี่ยอยากจะให้มันเป็นไปตาม step ที่ควรจะเป็นนะคะไม่ได้ไปการบิดเบือนระบบเพื่อให้เกิดได้เร็วขึ้นค่ะ ก็ณปัจจุบันนี้ค่ะถ้าเทียบกันกับปีก่อนนะคะมันก็จะอยู่ในช่วงที่ลดลงค่ะเนื่องด้วยสภาพเศรษฐกิจหลักเลยนะคะก่อนหน้านี้ค่ะเรื่องชิ้นส่วนยานยนต์ของเราเนี่ยเราก็ได้ทั้งตลาดในประเทศแล้วก็ตลาดส่งออกคือตลาดในประเทศมีช่วงที่ไม่ดีแต่ตลาดส่งออกก็ยังดีนะคะแต่ณปีนี้เนี่ยค่ะทั้งตลาดในประเทศและการส่งออกเนี่ยมันไม่ดีคู่กันเลยก็เลยทำให้ผู้ประกอบการชิ้นส่วนยานยนต์ผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ของไทยเนี่ยค่ะกลับมาดู process ข้างในของเรานะคะว่าในช่วงที่ออเดอร์ไม่เยอะเนี่ยค่ะก็จะพัฒนาปรับปรุงระบบการทำงานอะไรได้บ้างเพื่อให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เทรนด์นะคะทุกคนก็มองค่ะว่าเทรนด์เรื่องยานยนต์เนี่ยค่ะสุดท้ายมันก็จะไปเป็นยานยนต์ไฟฟ้านะคะคือยานยนต์เราเรียกว่ายานยนต์อนาคตซึ่งก็จะมีหลายประเภทแต่การที่จาก เครื่องยนต์แล้วจะ transform ไปจนเป็นยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยค่ะก็จะมีหลาย step นะคะไปได้ทั้งเป็นไฮบริด plug-in hybrid แล้วไปถึงแบตเตอรี่ EV นะคะแล้วสุดท้ายก็เป็นไฮโดรเจนได้นะคะเราก็มองว่าการ transform เนี่ยค่ะอันไหนแล้วที่จะมีให้คุณค่าให้ประโยชน์มากที่สุดกับ Ecosystem ที่เรามีอยู่นะคะถ้าโดยส่วนตัวนะคะก็มองว่าตัว plug-in hybrid เนี่ยค่ะเป็นคำตอบณขณะนี้นะคะของปัจจุบันนี้เนื่องจากว่าผู้ผลิตที่อยู่ใน Ecosystem นี้ค่ะสามารถผลิต part ที่เอามาทำ plug-in hybrid ได้แล้วก็เรื่องช่วยประหยัดพลังงานอันนี้ก็มีส่วนช่วยประหยัดพลังงานด้วยเช่นกัน การปรับเปลี่ยนเนี่ยค่ะจากรถยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ไปเป็นยานยนต์ในอนาคตเนี่ยนะคะมันถือเป็นการเปลี่ยนแบบศตวรรษเลยนะคะหมายถึงว่าในศตวรรษที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มุ่งเน้นทางด้านเครื่องยนต์มาตลอดแล้วจนมาถึงณวันนี้เนี่ยค่ะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะค่ะของทาง Toyota Tsusho เองเนี่ยค่ะเราก็มีการศึกษากันหลายกลุ่มนะคะหมายถึงว่าหลายทีมที่ทำการศึกษากันแล้วก็ในปีนี้เราได้เซตทีมขึ้นมานะคะเรียกว่า Next Mobility Team นะคะแล้วก็อีกทีมหนึ่งคือ Digitalization Team ซึ่ง 2 ทีมนี้นะคะก็จะเข้ามาดูทางด้านยานยนต์ในอนาคตมากขึ้น อย่างเบื้องต้นนะคะที่เราจะเห็นได้โดยรวดเร็วอะค่ะก็คือ raw material ต่างๆ ที่เอานำมาผลิตยานยนต์นะคะก็จะมีคุณสมบัติที่เบาขึ้นทำให้รถยนต์เนี่ยมีน้ำหนักที่เบาขึ้น เนื่องจากตัวแบตเตอรี่เองเนี่ยจะมีน้ำหนักที่หนัก เพราะฉะนั้นโครงสร้างควรต้องเบาเพื่อที่จะรองรับตัวแบตเตอรี่ที่หนักได้ค่ะ แต่คำว่าเบาเนี่ยค่ะแต่ว่าความคงทนแข็งแรงเนี่ยมีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ โดย structure ของ ecosystem ของการผลิต ยานยนต์ในเมืองไทยเนี่ยนะคะรวมผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ แล้วก็โรงประกอบรถยนต์เนี่ยนะคะทั้ง ecosystem เนี่ยจ้างงานอยู่ประมาณ 600,000 กว่าคน ถ้าเกิดมีการปรับเปลี่ยนไปโดยที่มีการบิดเบือนระบบของมันนะคะเพื่อที่จะให้เกิดได้เร็วขึ้นเนี่ยค่ะจะมีผลนะคะต่อการจ้างงานเป็นได้มากนะคะเพราะว่าคนที่จะกระทบก็จะเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ที่เป็น tier 2 tier 3ซึ่งก็จะเป็นบริษัทที่เป็น pure ไทยทั้งสิ้นนะคะก็อาจจะมีผลกระทบกับกลุ่มนั้นก่อนเลย มองว่ายังไงแล้วเทรนด์เนี่ยนะคะก็ต้องไปเป็น EV นะคะเทรนด์ของโลกเนี่ยค่ะยังไงก็ต้องไปเป็น EV เพียงแต่ว่าช่วงเวลาในการที่จะ transform ไปในการที่จะเปลี่ยนไปเนี่ยอยากจะให้มันเป็นไปตาม step ที่ควรจะเป็นนะคะไม่ได้ไปการบิดเบือนระบบเพื่อให้เกิดได้เร็วขึ้นค่ะ การเปลี่ยนจาก รถยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ไปเป็นรถยนต์ ไฟฟ้านะคะ จำนวน part จะหายไป ปัจจุบันมีประมาณ 30,000 กว่าชิ้นส่วนนะคะแต่พอไปเป็นยานยนต์ไฟฟ้าแล้วเนี่ยค่ะจะเหลือว่าพันกว่าชิ้นส่วน เปลี่ยนไปเยอะมาก เพราะฉะนั้น part ที่เป็น part หลักๆ ของยานยนต์ไฟฟ้าเองเนี่ยค่ะผู้ผลิตจะเป็นต่างประเทศโดยทั้งสิ้นนะคะแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยเรื่อง economy of scale ก็มีผลมาก ถ้าเกิดมาเริ่มผลิตในไทยเนี่ยค่ะจำนวนการผลิตเนี่ยมันจะยังไม่สูงมาก เทียบกับจำนวนการผลิตที่จีน ถ้า import part แบบเดียวกันจากจีนเข้ามาเนี่ยค่ะก็ต้นทุนอาจจะ competitive มากกว่า อันนี้ก็เลยเป็นความกังวลด้วยว่า เมื่อมาทำเรื่อง EV ในเมืองไทยแล้วเนี่ยค่ะสรุปแล้วธุรกิจของไทยเนี่ยจะได้ผลประโยชน์ตรงนี้มากน้อยเท่าไหร่ค่ะ และปัจจุบันนี้รถยนต์ที่ประกอบเรียบร้อยทั้งคันที่เป็น EV ค่ะ ถ้านำเข้าจากประเทศจีนมาไทยเนี่ยค่ะก็ 0% Import Duty 0%นะคะ เป็นข้อตกลงกันที่มีมาหลายปีแล้วค่ะ เพราะฉะนั้น การที่จะมีโรงประกอบรถยนต์ EV ในไทยขึ้นมาใหม่เนี่ยมันก็มีข้อจำกัด อยู่นะคะ ที่ต้องตีโจทย์นี้ให้แตกด้วยค่ะ ในส่วนของผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ไทยเองค่ะ ปัจจุบันนี้จากการตั้งบริษัทมาก็ที่บอกว่า 50-60 ปีกันแล้วเนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็จะเริ่มเป็น second generation หรือว่า third generation ของบริษัทเหล่านั้นที่เข้ามาดำเนินการนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าแต่ละท่านเนี่ยก็พยายามที่จะ diversify ธุรกิจของตัวเองออกไปใน industry อื่น ๆ ให้มากขึ้น อย่างเช่นผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ที่ทำ part ยางนะคะ เขาก็จะ diversify ตัวเองออกไปให้ทำพวก medical tools มากขึ้นค่ะ แล้วก็อีกอันก็คือเรื่อง อุตสาหกรรมอากาศยาน aerospace นะคะ อุตสาหกรรมอากาศยานเนี่ยก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ทางผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ไทยเนี่ยมองว่า expertise ที่มี skill ที่มีอยู่เนี่ยค่ะสามารถที่จะไปทำ part เหล่านั้นได้ต่อยอดออกไปนะคะ แต่ปัญหาอุปสรรคที่มีค่ะ คือว่าในการเข้าสู่อุตสาหกรรมอากาศยานนี้ค่ะ มันมีต้นทุนในการ certify ที่สูงมาก แล้วใช้ระยะเวลาในการ รอ process ของการ certify ค่ะนานนานถึงปีนะคะ ฉะนั้นไอ้ตรงส่วนนี้ค่ะ ถ้าเกิดทางภาครัฐเข้ามามีส่วนช่วยในการ support ได้นะคะเช่นเรื่องการ certify หรือว่า ค่าดำเนินการอะไรเหล่านี้ค่ะ เป็นการสนับสนุนอุดหนุนขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะช่วยให้ผู้ประกอบชิ้นส่วนยานยนต์ไทยเนี่ยสามารถที่จะขยับตัวเอง เพิ่ม area ในการผลิตของตัวเองให้ออกไปสู่อุตสาหกรรมอากาศยานได้โดยง่ายมากขึ้นค่ะ